เธอฉันเจอรถไฟอีกแล้ว ฝนตกฉันยังต้องหยุดดูอ่ะ ดูดิ ช่องนะเธอ นี่ ฉันมาตลาด มาใช้สิทธิ์คนละครึ่ง ขากลับนี่เจอรถไฟอีกแล้ว ดูนะ นี่ ฉันให้ดู นี่คนกำลังขึ้น สถานีรถไฟอำเภอปากช่องนะ วิว บอกวิวภูเขา ฝนตกลงเม็ด มีทั้งคนขึ้นคนลงนะตัวเอง คนขึ้นคนลง จังหวะมันได้พอดีเลย บังเอิญเจอจริงๆ ดูดิ ดูดิ แล้วฉันจะบอกตอนนี้นกบิน น่าจะบินกลับรังหรือเปล่าไม่แน่ใจ ฝนลงเม็ด พายุเข้า ดูวิว วิวปากช่อง เดี๋ยวฉันให้ดูนะ อันนี้ วิวปากช่องเขา เขาทั้งนั้น ดูดิ จอดแค่แป๊บเดียวนะ เขาก็จะออกตัวละ ฉันว่านั่งรถไฟก็สะดวกสบายดีนะเธอ ห้องน้ำก็มี อาหารก็มี แต่ขบวนนี้เราไม่รู้นะ เดี๋ยวเราดับเครื่องเลย ดับมอไซค์ก่อน อากาศดีมากๆ สักวันฉันต้องมีโอกาสได้นั่งรถไฟไปเที่ยว สักวัน เคยนั่งแล้วนานมากเลย ตอนนั้นเขาให้นั่งรถไฟฟรีจากโคราชนะคะ ไปกรุงเทพนั่งรถไฟฟรี เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วมั้ง ไม่แน่ใจ ไปแล้ว เคลื่อนตัวไปแล้ว รถไฟ ออกจากสถานีอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา หรือว่าโคราชนะจ๊ะทุกคน นี่ดู ไปแล้ว ไปแล้ว